สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา react เฟิร์สข้าวตังแฟนๆอะเม้นขอเยอะแล้วขอมาเรื่อยๆเลย
ก็คืออะไรรู้ไหมชื่อด้อมสองคนเนี้ยเขาตรงกับชื่อช่องเรา
แมวดำกับแมวส้มปะ
ใช่
จะมาเกริ่นก่อนนะคะ ทุกคนว่าเราสองคนรู้จักไหมส่วนตัวนี่ไม่เคยส่องโมเมนต์เลย แต่แบบ เคยดูเฟิร์สในทำนายไทยทัพเห็นมา แล้วก็เฟิร์สข้าวตังอะเห็นผ่านๆใน TikTok อย่างเงี้ยแต่ยังแบบไม่เคยส่องจริงจังแล้วก็ยังไม่เคยดูซีรีส์ของคู่นี้
อืมส่วนตัวนี่เคยดูซีรีส์ของสองคนนี้
อืม
มาแล้ว
ถ้าในคลิปอะเราไม่รู้อะไรมัมมี่ทุกคนขายป้ายยา แล้วก็บอกเราได้เลย เราอ่านทุกเม้นต์เลย
ต้องพูดว่าด้อมแมวดำแมวส้มคอมเมนต์ได้เลย
โอเค นี่ชื่อด้อมแมวดำแมวส้มเหรอ
เขาเป็นแมวดำกับแมวส้ม
โอเค ชื่อด้อมยังไงไม่รู้แต่ว่าเม้นบอกได้นะคะ <laughs> ด้อมแมวดำแมวส้ม
ใช่
คอมเมนต์ขายเราได้เลยเรามาเริ่มส่องแมวดำกับแมวส้มกันเลยเอ้ย แมวดำกับแมวส้มส่องโมเมนต์แมวดำกับแมวส้มอีกที
เขินนะ
<laughs> โอเค เริ่มเลยนี่เขาอยู่มากี่ปีแล้วอะ
ข้าวตังเฟิร์ส
กดเข้าตัง
อืม
เฮ้ยพี่มันมีก็มีเยอะอยู่ใช่มันมีมันก็มีเยอะอยู่นะ
ส้มนี่แมวดำ
เหรอ
เนี่ยมีอีโมจิ
ก็แมวดำแมวส้มเลยดิตรงเลยวะ
อืม
อยากได้อะไรเพื่อน ได้เลยเลย จริงป่ะ เอาเอา แปลกจะพาเลย เขาแก้ต่อไป เพื่อนหล่อมากนะ ไม่มี ดีใจเพื่อนเราเนี้ย
กระตาคืออะไรอะอยากรู้อะ
ดีใจมากเลย
ขำเหรอขำกับตากระตา
จับมือถือแขนกันเลยซีรีส์มันก็ต้องมีบ้างแหละ เราก็ลูกพ่อแม่ พาไปแบบที่แม่
ไอ้บ้า
โอ้ย สตาร์ ไลฟ์อยู่นะ เกือบแล้ว Happy Birthday ข้าวยังนะครับยังไม่ถึงวันเกิดนะ
อาจจะยังนะ
สามตุลานะครับดูดูไม่แฮปวันแรกหรอกนะคะจริง เสียใจด้วยนะ เขาอยู่กับพี่ก่อนนะหนูเช้าตื่นไปก็ไปทำงานเลยจ้ะ
อืม เขาตื่นไปก็ทำงานเลยนอนด้วยกัน
เท่เลยอ่ะ ก็ใจ
อันนี้เขาแกล้งเหรอ
แม้ขนาดนี้ก็พี่เฟิร์สอะ
นี่กับชีวิตนะ พอมีเวลาก็ได้ ที่บอกว่าจุกแก้ม ทำใจ จีบกัน ไม่ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ บ้านใกล้เสร็จหรือยัง อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ดูอ่ะปูพื้นเสร็จแล้ว แต่ยาแนว
เป็นสีอะไรสีเทาๆเทายาแนวสี เขียว
เดียวกับ
ใช่ใช่โอ้โห
โอ้โห
น้องเดินทำบ้านจริงจังอะ แบบศิลปินเลยโอ้พื้นสีเทายาแนวสีอะไรทุกคนสีเขียว เขียวนีออนด้วย
บ้านกูไกลนะเพื่อนช่างส่งมาตอนอยู่กองถ่ายรูปแบบไหนดีครับคุณเฟิร์ส หนึ่งต่อหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสาม
หนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งเลยเหรอหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับคุณเฟิร์ส
ไหนเขาได้สร้างบ้านไงเขาก็เซลกัน
ฮะ ฮะ งานอะไรอะแฟนมิตหรือว่าอะไร
ไม่รู้อะ L L
อ๋อ <laughs> ตกใจ
เออฉันคิดว่าเฟิร์สชอบข้าวตังก่อน เดี๋ยวเธอดูแล้วเธอค่อยบอกฉันนะ
มันก็แอบชัดอยู่นะ
เธออ่าน
เฟิร์สปั้นแก้วห้าใบสี่ใบแตกร้าวหมดแต่ของข้าวตังเป็นใบเดียวที่ไม่แตก
เองเหรอเนี่ย
คือเขาให้เหรอ
อืม
โอ้ยน่ารัก
ผมปั้นไปห้าแก้ว แก้วคุณเป็นแก้วเดียวที่ไม่แตก
โอ้ย
ผมปั้นผมปั้นไปทั้งหมดสี่แก้วแต่หนึ่งจานครับแต่ว่าแก้วคุณเป็นแก้วเดียวที่ไม่แตก
เอาเลย
แก้วอื่นเป็นแก้วที่รอยร้าว แก้วที่
โอ้ย
เขาร้องไห้เหรอ คนเกิดหรืออะไรอ่ะ ใช่ไหม
ซื้อดอกกุหลาบให้เยอะดีรู้สึกดีไหม
เคย
อืม
เฮ้ยผมเฮ้ย ไปโอ้โหได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แค่พรุ่งนี้เราฝากทีมซื้อดอกกุหลาบครับผมอยาก
อื้อหือ
อยากเซอร์ไพรส์เขาตัดบนเวที
อุ๊ยเยอะจริง
เลือกซื้อจริง
งาน L L เหรองานอะไรอะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันเกิดอืมน้อง
เยอะมากนะ
อ๋อที่เขาเป็นว่าต้องแบ่งกันคนละครึ่งอ่ะที่เรา react อ่ะ
อืม
จะดีใจไหม ครับ ใช่ ก็เลย
เราเยอะมากจริง น่ารักเนอะ อืมมันติดอยู่คำว่าเพื่อนนี่แหละ
ซื้อดอกกุหลาบให้เยอะดีรู้สึกดีไหม
อุ้ยน่ารักที่เขาใส่ชุดนี้กันอ่ะอะไรไอ outing ปะ
อืม ปู่ซ่าเจ้าพลังอะไร
อืม แล้วข้าวตังใส่เหมือนมากเลยอ่ะน่ารัก
น่ารักจัง
มุจูอะ
อยู่ๆปฏิภาณไหวพริบกูก็บอกว่าเอ๊ะในหัวสมองกูมันแล่นว่าข้าวตังน่ารักจัง กูก็เลยงง
ฮะ
กูก็เลยงง ไม่ใช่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 นี่
ฮะ
ไปละ มึงมันไม่ใช่มันคือมันคือเสียงนี่กู มึงเข้าใจกูใช่ไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจกูใช่ไหม
ครับ
กูจะไม่ใส่แล้วกูจะไม่มีปริมาณเสียงในหัวนี่อีกแล้ว
อร่อยนะอร่อยอร่อย
คนบ้านเขาเข้าใจผมแล้ว
ไม่ใช่แค่คนในบ้าน
ไม่
คนดูด้วย
เราไม่เรากิน
กูจะไม่ทำเหมือนเตตะวัน
กินกินกิน
กูจะไม่เดินเดินแล้วก็ชะโงกหัวเหมือนเตตะวัน กูจะไม่ทำแบบนี้
แต่มึงทำอยู่นะ
เขาเป็นไรอะ
เสียงในหัว ใส่คนแพ้เสียงในหัว
ปฏิภาณไหวพริบกูก็บอกว่า
ดูไรดิ
ในหัวสมองกูมันแล่นว่าข้าวตังน่ารักจัง กูก็เลยงง กูก็เลยงง ไม่ใช่นี่
สาวสาวแพ้เสียงในหัวคนแรกของประเทศ
มันไม่ใช่มันคือมันคือเสียงนี่
แล้วเขาเป็นอะไรอะแล้วพูดอยู่ๆก็พูดออกมา
เออ
ไม่มีอีโนอีเน
กูจะไม่ใส่แล้วกูจะไม่มีปริมาณเสียงในหัวนี่อีกแล้ว
แล้วข้าวตังทำอะไรอ่ะอยู่ดีๆเลยนะ
อืม กินอยู่ดีๆก็บอกว่าน่ารัก
อันนี้งานทำนายไทยทัพปะใช่ไหม
ฮะ
งานทำนายไทยทัพปะ ใช่ปะ ไม่รู้
เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ โอ้ย โอ้โหย โอ้โหย
ถ้ามาข้าวตังไปแค่เพื่อนพ่อแม่หนูก็คงเป็นแค่คนรู้จักกัน
โอ้ยแรงนะแรงนะ
ก็เขินนะแกเขินเห็นปะ ทำไมต้องตะโกนบอกกันไหม ฮะ
ไม่ดีนะพูดคำหยาบเนี่ย
พูดจริงเหรอทุกคน เขาอยู่ด้วยกันมาแค่ไหนแล้ว
เล่นตัวเล็กตัวน้อย
ยังไงตะไบกันไกล
เล่นตัวเล็กตัว ไม่ดีนะพูดคำหยาบเนี่ย พูดคำหยาบคำหยาบไม่ดีนะ เล่นตัวเล็กตัวน้อย เล่นตัวเล็กตัวน้อย
อ๋อทำแบบนี้เสียงในหัวเขาเลยบอกว่าเอาตังค์น่ารักจังวะอย่างนี้ปะ
รายการเดียวกันว่า
ผมว่ากินอะไรดี ผมก็ตอบกลับไปว่าอะไรก็ได้อันนี้คือผมต้องคอยหาสิ่งที่มันถูกใจที่มันจะกินอะ
อันเนี้ยเป็นหาหาของแฟนปะ
ผมผมอยากรู้ว่าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ปัญหาแฟนชัด
นี่มันปัญหาของมันคนเป็นแฟนกันนะเว้ยอะไรวะนี่มันคือปัญหาระดับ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 ชาติของคนเป็นแฟนกันปะ
ๆใช่ว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ย
แบบนั่นนี่เขาเป็นอะไรกัน
มันไม่ใช่ปัญหาทั่วไปอ่ะ
ไม่ใช่ปัญหาของเพื่อนที่จะมาต้องเถียงกันแบบนี้นะ
จริง
เอ๊ะ
จริงเหรอ เราเป็นคนนี้
ทำให้มัน simple ขึ้นด้วยการที่อยากกินอะไร
ก็บอกมาเลยเนาะ
ก็บอกมาเลย
เราอะไรก็ได้ เราอะคิดออกแต่ว่าเราแค่ยังไม่อยากคิด
ใช่
ใช่ไหม
อืม
ใช่แล้วก็รอคำตอบที่มันถูกใจเราแค่นั้นแหละ
แต่ถ้าสมมติ ถูกต้องเธอก็แค่ไล่ไปเรื่อยๆเพราะตอนนั้นมันคิดไม่ออกมันยังไม่อยากคิด
โดนลุมเพราะสองคนนี้เหมือนกัน
แต่ถ้าเธอให้เขาคิด ก็เคารพในสิ่งที่เขาคิดด้วยสิแต่เธอของฉันมันมี keyword ไงมีไหม keyword อะที่เธอจะรู้สึกว่าถ้าเป็นอันนี้ปุ๊บหยุดเลย
จะมีแต่เสียง sound effect หลังจากเราพูดสิ่งนั้นไปอ่ะสมมติปิ้งย่าง
อื
อืม
มอืม
ชาบู อิซากายะ
<laughs>
มันจะมีแบบ sound effect ที่มันจะบอกว่า คำตอบของเรามาถูกทาง
แล้วก็เลยหิวก็ต้องนั่งเดาใจไปเรื่อยๆ
มันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นพอพอมันรู้จักกันดีแล้วอ่ะ
ประมาณสิบถึงสิบห้านาที
นานนะ
แต่ว่าไม่ทันขนาดนั้น
แต่ถ้าคนนี้น่ารักแบบเนี้ยมันก็เป็นราบรื่นไงก็โอเคเนาะ
อืม
อดทนอดทน
ตอนนั้นแหละ อะไรอ่ะ
จับมือกันนะ
ไม่ตุ๊กตาเลยอ่ะ
น่ารักนะ
อืม
โอ้ย โอ้
โถ่เอ้ยพ่อฉัน
ต้องใช้ความอดทนมากขนาดไหน
ฮะ อะไรนะอีกรอบดิ ไม่อยากเห็นอ่ะ จุงเหรอ
รู้ไหมว่าต้องใช้ความอดทนมากขนาดไหน
จุงเหรอ
เออ
หยุดก่อน
ไม่อยากดูเต็มเต็มเลย ทำคนอ่านจนเขินจนตกโซฟา
กูจะรั่วว่ะ
มันหนุ่มวายดูซีรีส์ที่ตัวเองเล่น
ฮะ
อันนี้เขาเป็น เออคนนี้เขาเป็นพี่ แล้วก็เมื่อกี้ข้าวตังเป็นน้อง
เป็นน้องของจุงเหรอในเรื่อง
เออในเรื่องเป็นน้องของจุง
เออ
ขึ้นคล่องขนาดนี้มึงสักอะไร
<laughs>
มึงทำอะไร จีบน้องผม
เฟิร์สเคยไปอุ้มแมวเขาตังไหม
อืม
อุ้มแมว มันตัวเด็กๆเออเออมันซวบ มันกระป๋องซวบกับโตดิตอนโตก็ซวบบ้างไปกวน ก็ซวบ
อืม
บอกว่าหรอ เรื่องสวบบ่อยเหรอ
ซีนซีนพี่พี่พี่เฟิร์สบีบตูด
จำเสียงได้ปะ
วนไป
เสียงจุง
โอ้โหแล้วผมก็นั่งดูแบบซีนซีนพี่พี่พี่เฟิร์สบีบตูดพี่ก็ตั้งวนไป
บีบดูด คือจุงเป็นหนุ่มวายอะ
ไม่ใช่ผมอะแค่จำจำไม่ได้ว่าวันนั้นอะที่แบบ เขาเขาเขาบีบกันขนาดไหนผมผมจำได้ว่ามันแบบจับบีบเบาๆแต่พอ มันหรือว่าพี่โจ้จะเก็บ insert หรือว่า
ไม่ไม่มีไม่มีคนต้องกด
ฮะฮะกูเหรอเพื่อนผมเหรอครับคุณ รู้สึก
อ๋อเหมือนในบท
เฟิร์สเหมือน
ไม่ได้มีให้บีบตูด
ใช้หน้าที่ในการในทาง
ไม่ใช่บทไม่คือแบบตอนนั้นเขาตามมันทำตัวอ้อล้อใส่ครับ อ้อล้อมันน่ารักใส่
อืม
ไม่ได้บีบเบาๆอ่ะดูทั้งสองเรื่องแบบส่วนตัวดูมาสองเรื่องก็คืออะไรวะ Only Friends กับเรื่องเนี้ยคือแรงสองเรื่องเลยของคุณ ข่มจริง
ขมวะ
เฟิร์สครับเฟิร์ส
เป็นอะไรกันทำไมต้องซื้อกระเป๋าตังค์ให้เป็นอะไรกัน
เป็นแฟน
เป็นคนแปลกหน้าครับ
คนแปลกหน้าเขาไปซื้อที่ออให้จ้า
ขอบคุณครับ
เวลาผมเห็นคุณอะผมรู้สึกถึงสีฟ้า สีฟ้าอ่อนที่ มันเป็นความสบายใจที่
เหมือนตีมันเกิด
อ่า
มันสองคนก็จะเป็นสีม่วงกับสีฟ้า
อ่า คุกกี้
ประเด็นคือเราเรียกรถสองคันก็ได้นะ
ไม่จะนั่งด้วยกันไง
พลังงานธรรมชาติ นี่คือนักแสดงที่เล่นเป็นคนไข้มากที่สุดในตึก จี เอ็ม
จริงปะ โอ้ เขาน่าจะชินกับโรงพยาบาลแล้วปะ
ตัดสินใจที่ถูกต้อง มารอดูกันว่าผลลัพธ์ของการใช้แอมพูหกวันเช้าเย็น มันจะทำให้ฉันหน้าใสขึ้นจากการที่ฉันไปออกกองตากแดด
คุณคุยกับใครครับคุณเฟิร์ส
เอ้เฟิร์สกับโซดากูคนเดียว
ไม่เห็นหรือเปล่าครับคุณคุยกับใครครับ
แยกตาครับ
อะไรอ่ะ
ผมไปแล้วผมไม่ดูผมไปแล้ว มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
เขาคุยคนเดียว
ใครครับคุณเฟิร์ส ตรงนั้นมีคนอื่นที่ผม
เขามีเสียงในหัวเยอะมากเลยนะคนเนี้ย ใช่ปะ
เออ
เสียงในหัวเขาเยอะอ่ะกูอยากรู้ในหัวเขามีอะไรบ้าง
ตลกดีนะ
เขาหนีเลยนะ
ผมไม่ดูผมไปแล้ว
มันเขินอ่ะ
ฮะ
บอกเพื่อนว่าชอบเฟิร์สเพื่อนบอกเฟิร์สชอบข้าวตัง
อ่าประมาณนั้นแหละทุกคน
เรื่องอะไรคะ
เรื่องจริงค่ะ
อันนี้คือเขารักมึงเหรอ
เนี่ยคนต้องห้าม รวมกันสองเรื่อง
อุ้ย
ในรายการชื่อเหมือนควายเลยอ่ะ เขาสงสารที่เขารักมึงเหรอ
พี่ใช่เดี๋ยวพี่จะกอดนะ น้องจะไม่ลำบากอยู่กับพี่ น้องไม่เสียสักบาทอยู่กับพี่ น้องจะอยู่สบายอยู่กับพี่ ฟรี Wi-Fi ยังไม่เที่ยงคืนเลยจะไม่รีบนอนนะอยู่กับพี่ก่อนพี่ขอนะยังไม่ง่วงเลยขอ
น่ารักเนาะ
อืมมีแก้มอ่ะ
ฮะ หว่ามันจะเป็นรัชนีจี เจ็ดปีแล้ว
จบว่าสิบปี
เจ็ดปี เจ็ดปีใช่ไหมคะทุกคน
ใช่แหละเนี่ยปีนี้ละ
เราชอบโดน
เอ ไอ หรอก
เอ ไอ กับคอนเทนต์หลอกเข้าใจปะแล้วเราไม่รู้อันไหนจริงอันไหนแบบคอนเทนต์ แล้วแฟนๆก็ชอบเป็นว่าไม่ใช่นะคะแล้วนั้นตัดต่อค่ะไม่ใช่นะคะแล้วนั้นตัดต่อ
แต่เราดีใจไปแล้วเรากรีดการ์ดไปแล้ว
คือฟินไปแล้ว อ่าไม่ใช่ลูกคู่จะสับกันถ่าย ว่าจะไม่ไปไหน
อื้อหือเยอะมากคือเจ็ดปีเนาะ ที่เดียวกันหมดเลยอะ ที่เดียวกันหมดเลย แค่แบบท้ายหน่อยท้ายหน่อยอะ
มีตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วย
มาไหมวันนี้
ไม่ได้มาตัวละครเสียงทีมงานทีมงานเข้ามาเข้ามาหน่อยสวัสดีฮัลโหลสวัสดีครับ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยเลยจริงใช่ไหมครับ
จริง ๆ ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
สมัยมหาลัยแล้ว
มีคำตอบอยู่ในใจเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่มหาลัยแล้วเธอ
ชอบที่มีเธอในใจ
คำว่าไหนเฟิร์สข้าวตังน่ารักจัง เดินแซว
อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะเห็นฉันไม่จากไปไหน
ทำไมกล้องแตกอยู่เลยเธอ
ปล่อยความเหงาฉัน
อ่าที่ฟิลเตอร์แตกๆวะสองพันยี่สิบสอง
หายใจที่มีค่า แล้วก็จะรู้ว่าฉันนั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ
อะไร
เลิกกองแล้วแต่ยังไม่เลิกมองข้างๆเลย ผมว่าน่ารักครับ วาซาน
อืมใช้เสียงในหัวอีกแล้วเหรอ
เออ ก็ว่าเฟิร์สเป็นคนที่แพ้
ไหน อะไร
ฮอป
ที่พวกเธอสองคน ไปไหน ฮะเครื่องมันเสียเฟิร์ส
ครับทุกคนบ๊ายบาย
มุกนั่งทำไมวะ มุกถามว่าจะทำอะไรที่นี่
โอ๊ยโทษเลย
โอ้ยสองดาวทำไมเนี่ย
โดนหน้าเลยโอ้
โอ้
แล้วทำไมพี่มาร์กหน้าตลกจัง
เขาบอกแค่สองร้อยบาท
อืม
ผมก็จริงครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ วิธีลดบาปที่ต้องเป็นแฟนกัน
เปรมอะเปรมก็จะ ตังเอ่อเอาอันนี้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel
จุงฮอป
เปรมเปรม
เป็นฮอป
อืม
แล้วหัวฮอปไม่เอาหัวขึ้นด้วย
อ๋อบอกเฟิร์ส
เขาตังครับเนี่ย
ไม่แกสองคนทำอะไรกันเพื่อนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คือหยุดละ
จะไป collab กับใครพาไปด้วยได้ไหม
ฮะ โอ้ my god แล้วส่วนสูงต่างด้วย
อืม
โอ้ ก็อ้อยเหมือนกันนะ น่ารัก
ดูตาดิ เฮ้ย
น่ารัก
คนแรก ให้ ที่เขาตัง เขาตัง แล้วเขาตังเดินมาแบบทิ้งไหล่ ทิ้งสะโพกอะ แล้วก็แบบเหมือนเสือแบบเหมือนเหมือนสิงโตกำลังจะขย้ำเหยื่อ
โอ้
อื
อื
ม
ม แพรวพราวอะเหรอ
อืม
คนแรก
ไม่เห็นเป็นเสือเลย
เป็นน้องมูมู
อืม เรียบร้อยอ่อนหวานสมมงคุณดูน้องข้าวตังคนสวยมากๆแคปชั่นยาวมาก
อืมเวลาเคะใส่รองเท้าแบบนี้โอ้โห สวย ชุดบอกโผปะ
สวย จุงอีกแล้ว หน้านี่ปอนปะ
ใช่ ปอมาร่วมด้วย
ข้าวตังในสายตา คนในตึกอโศก
จริงค่ะ
สวัสดีครับผมผี และวันนี้ผมจะมาหลอกคุณ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่ สวัสดีครับ
นี่ยังผอมอยู่เลยนะ
และวันนี้ผมจะมาหลอกคุณ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนหนีไปไหนไม่รอดหรอก
สิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ห้าเจ็ดปี
<laughs>
ฮะ ฮะ
โอ้
อ๋อคู่กันเหรอมีสีเดียวกันด้วยเนี่ย
เป็นลูกค้าเหรอ
มีคนเดียวนะ
แล้วแต่คุณแล้วกันก็ไม่ได้จะว่าอะไรหรอก แต่อย่าให้รู้ว่าแอบไปตัดโอเคให้ใคร
ทำไมอ่ะ
โอเคคือชื่อ แล้วเหมือนแบบเคยมี something กันแล้วเลยตักโอเค
ก็แข่งบอลมาเล่นบาสตามร้านเกมเด็กเล่นเหรอวะ น่ารักจัง ชอบเอาของอร่อยมาให้ผมกินตลอดเลยนะถ้าอยากกินตลอดก็อย่าไปหยอดใครอีก นอกจากจะไม่ได้กินเบอร์เกอร์แล้วเนี่ย จะกลายเป็นเนื้อเบอร์เกอร์ซะเองนะ มึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
เฮ้ย
ลูกค้าเหรอ
ยิงเลยเหรอ
เบอร์นั้นเลยอ่ะคือเขาฆ่าคนได้เขาเป็นนักฆ่าสองคนกับพี่ชายเขา
อ่า
แกมาเปิดร้านเบอร์เกอร์
อ่า
พิเศษนะ
ยังไงครับ
เรื่องอื่นเขาจีบผมเรื่องนี้ผมจีบเขานะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวตัง
ปกติเขาตั้งเขาลุกจีบผมตลอด
เอ่อ
ผมเนี่ยถึงเป็นคนข้างรักแต่ผมก็จะโดนจีบด้วย character ต่างๆนานาแต่เรื่องนี้ผม
อืม
บอกพี่โจแล้วว่าผมขอเป็นคนรวย
นี่
ถ้าไม่ได้เป็นคนรวย ผมขอเป็นคนตามจีบ
เออ
ผมอยากโชว์เสน่ห์ความแพรวๆ
นี่
แต่พิเศษนะ
ขิง ดังจุง เฟิร์ส
เฮ้ยทำไมข้าวตังตัวเล็กจัง ทำไมตัวเล็กจัง
พี่บอย แต่ต้องเป็นลูกฉันตลอด
อุ้ย
โอ้โหนี่แรงมากนะ แรงเลยอะ เธอต้องดู
แซน มึงคงยุ่งกับเรื่องมึงอยู่
อันนี้เรื่องเพื่อนต้องห้าม
ไม่ใช่
อืม
แซน
คนนี้น่าจะเป็นแฟนเก่าของ
มึงคงยุ่งกับเรื่องมึงอยู่
ไม่ใช่เพื่อนครับ แฟนอะ
ขอโทษทีนะครับผมไม่รู้ว่าแซนมีแฟนใหม่แล้ว
อ๋อ ประกาศไปเลยสิว่าฉันเป็นคนเก่า
ผมขอยอมเป็นคนเหี้ยเลยละกันคุณยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า
กูไม่ชอบที่มันมาป้วนเปี้ยนในชีวิตมึงแบบเนี้ยใครก็ดูออกว่าไม่อยากได้มึงคืน อยากกลับมาคบกับแซนเหรอ
แล้วแต่มัน
แล้วแต่กูด้วย
จริงๆกูว่ามันก็ไม่ได้อยากกลับมาคบกับแซนหรอกเว้ย
ก็เขาเพิ่งมาป่วนกูกับท็อปเองเราดิแค่ท็อปไม่เอาอ่ะถูกปะ มึงกลับมาดีกว่า แต่ถ้ามึงเลือกกูอ่ะมึงก็ไปจัดการให้มันจบๆเรื่องกูจะจัดการเองมึงจะขุดอดีตที่มันตายไปแล้วทำไมวะ แซนเป็นแฟนกู
มีแฟนออกตัวเป็นเจ้าของแบบนี้มึงเหมือนเป็นหมาเลย
เวลากูรักใครอ่ะ
กูก็เป็นหมาแบบนั้นแต่อย่างน้อยเจ้าของกูเขาก็รักกูจริงใจกับกูไม่ใช่พอเบื่อแล้วก็ไปหาตัวใหม่มาเลี้ยง
I want you to know how deep my love goes. I ain't got a lot of time, no speech.
คู่นี้รุนแรงมากเลยว่ะแต่อยากไปอยากตามไปดูเลยอ่ะ
ตอบกูมาดิ
อุ้ยดราม่าอะไรมา เรื่องเรื่องนั้นน่ะเหรอ
ทั้งสองเรื่องเลย
หรือว่ามัน มันคือแนวขมมากกว่าใช่ไหม
อืมแต่อย่างเงี้ยเขาแสดงดีสองคนเลย
ถ้าแซ่บก็คือแซ่บ จริงปะ
สายตา
สายตาวอนมาก
อืมสายตาคือหลงอยู่ในภวังค์ feel นั้นนะเฮ้ยไอปะ
จบแล้วค่ะทุกคน จากที่ดูคู่นี้ที่ไม่เคยส่องเม้นเลย คือคู่เนี้ย น่ารักมาก มีมวลความน่ารัก ความดูอยู่ด้วยกันมานานนะเนาะ น่ารักก็แล้วงานชอบงานสายตา ชอบที่เขามุ้งมิ้งกันอะไรกัน คือโมเมนต์น่ารักอะ ก็อ่า react เราก็ตามที่ทุกคนเห็นเลย ถ้ามีโมเมนต์ก็ส่งมาได้ทางต่อๆเลย
ใช่
เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ อ่านทุกเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย